안녕하세요 สวัสดีจ้า มื้อนี้พ่อน้องสุดยอดพามาเบิงดอกซากุระเกาหลี กำลังบานสวยงามมากเลยจ้าตอนนี้
คือจั่งผักติ้วว่ะ
คือผักติ๋วบ้านเฮาเลย
<laughs> บานฤดูเดียวกัน
มื้อนี้ ปีนี้เขาบ่จัดงาน ปกติเขาสิจัดงานอยู่ข้างล่างตรงนั้นจ้ะ มีร้านค้าของกินเครื่องเล่นต่างๆ ขายของวงดนตรี แต่ว่าปีนี้เขาบ่จัดจ้า แต่ว่าเราก็มาเบิ่งคือเก่า นี่พ่อน้องสุดยอด พามาชมซากุระ สวยๆ นี่ตลอดเส้นทางเลยจ้านี่ ซุปีเขาจัดแต่ปีนี้ปีเดียวละมั้งบ่จัดนะ เนี่ยหยิบดอกเพิ่นอันมาให้เพิ่นเบิ่งไกลชัดๆเบิ่งดู เอาใหม่เด้อ แน่ เอ้ยสวยงามบ่จ้านี่
ปีนี้บ่มีหยัง
ขาวสะพรั่งเลย ทั่วเกาหลีเลยจ้าช่วงนี้ มื้อนี้มาถ่ายมื้อนี้วันที่26มีนาจ้ะ เอาเก็บบันทึกภาพไว้บันทึกวิดีโอไว้ สวยสวย
เหลือง
เดี๋ยวเบิ่งจับเบิ่งไกลๆนี่ เบิ่งกระแสงไฟ สวยงามมาก โอ้งามงาม นั่งรถ นั่งแท็กซี่มา 6,000 จากห้องพัก เพื่อมาดูดอกซากุระอยู่ไสก็มี แต่ว่าหม่องนี้มันก็เป็นหม่องที่แบบว่ามันเป็นแบบแนวเป็นทางงามนะจ๊ะคล้ายๆอุโมงค์เลยนี่แนมไปเนี่ย พอหยุดก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนี่ย เป็นแบบมองตรงนี้นี่สวยเลย เป็นอุโมงค์เข้าไปเลยจ้ะน่ะ เป็นอุโมงค์ไปเลย
อากาศก็เริ่มเย็นๆอยู่เดะ
อากาศก็ ยังเย็นอยู่จ้ะนี่ ก็ยังเย็นอยู่ แต่ยามเว้นเฮ็ดงานก็ร้อนจ้ะ <laughs> ตกแลงมา ดึกมายามเช้าก็หนาวอยู่ ตกบ่ายมาก็ร้อน
คนลูบไปจนเบิดแล้ว
ไปหยังบุอ่านบ่ออก <laughs> ไปหยังบุอ่านบ่ออกแล้วนะ
ฮะ คือมันมาแล้ว
สวยๆพุ่น มีทางให้ย่างชม สวยงามจ้ะ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้เด้อจ้า แต่บ่รู้ว่า <laughs> มันชื่ออิหยังหม้องนี้ถามแท็กซี่แล้วจำบ่ได้ อยู่แถวแถวเทอร์มินอลน่ะจ้ะ อยู่หน้าบ้านพี่วินี่ล่ะ <laughs> อยู่ตรงข้ามเทอร์มินอลจ้า
길이 없네. เกาหลีเดินทางกัน
เอ้ สวยสวยโอเคจ้าถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนจ้า <laughs> ก็เดี๋ยว สำหรับปีนี้วันที่26 มีนา 2564 บันทึกไว้เป็นความทรงจำอีก1ปี
มีงานหมดเด้เนาะเนี่ย่
นี
ตอนกันเบิ่งอะตะกี้มีงานหมดเด้
เออตะกี้ก็มีงานนี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่เป็นลานน่ะทางย่างทางหยังน่ะแต่เดี๋ยวนี้ปีนี้เขาบ่จัดกันหยังวะเนาะแต่เราก็มาค่ะ มาทุกปี มาทุกปี จ้าสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะในคลิปต่อไปจะพาเบิ่งของสวยสวยงามๆในเกาหลีจ้ะบ่ว่าสิเป็นสถานที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาทำมาหากินจ้ะเดี๋ยวก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะฝากกดติดตาม ให้ช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีนะเด้อจ้าอุ้ยสวยมากจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ